อยู่บ้านสังเกตการ ประสานใจใส่หน้ากาก ปากพูดอยู่ห่างกัน สิ่งสำคัญหมั่นล้างมือ ผู้ชมที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้จะมาชวนคิด ในคัมภีร์โบราณก็คือคัมภีร์ ไตรภูมิพระร่วง หรือเตภูมิกถา ใน หนังสือเรื่องนี้กล่าวถึง เรื่อง โลกแตก หรือว่าวิกฤตการณ์ของโลก คือพูดถึงว่า โลกจะแตกโลกจะดับเพราะเกิดไฟไหม้ ไฟบรรลัยกัลป์ไหม้โลกนะไหม้เสร็จแล้วก็จะมีน้ำท่วมโลก น้ำท่วมโลกเสร็จแล้วจะมีคนรอดอยู่ ที่ไป ซ่อนอยู่ใต้ต้นโพ3ต้น อันนี้ล้วนเป็นภาษาพูดเป็นภาษาพูดเป็นภาษาหนังสือเป็นภาษาตามพยัญชนะ ทีนี้เราจะมาถอดความจะมาตีความเป็น ภาษาธรรม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาส ท่านว่าการเรียนรู้ คัมภีร์หรือ ตำราต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะตำราทางศาสนาเนี่ย จะต้อง สามารถที่จะตีความได้หรือทำความเข้าใจได้ ในเรื่องภาษาเนี่ย ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ คือตีความทั้งในแง่ของ ภาษาคนนะท่านว่าภาษาคนก็คือภาษาตามพยัญชนะตามตัวอักษร ขณะเดียวกันอีก ก็ต้องถอดความให้เป็นภาษาธรรมด้วย ภาษาธรรมนั้น ในแง่ของหลักภาษาในแง่ของคำวิชาการเขาใช้คำว่า อัตถะ หรือนัยยะอื่น นั่นหมายความว่าเวลาเราอ่านตำราทางศาสนาแล้วเราต้องเข้าใจทั้ง อัตถะและพยัญชนะ นั่นคือต้องตีความให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ในแง่ของพยัญชนะก็คือภาษาคนพูดนั่นแหละตามที่ว่าเมื่อกี้นี้ทีนี้เราจะมาตีความเป็นนัยยะอื่นก็คือถอดความเป็นภาษาธรรม หรือตีความในแง่ของความหมายอื่นนะครับ ที่ว่าไฟไหม้โลกนั้น ก็เทียบได้กับปัจจุบันนี่แหละ เนี่ย ไวรัสโควิด -19 มันกำลังเป็นไฟบรรลัยกัลป์ไหม้โลก <laughs> คุณผู้ชม มันเป็นตัวเชื้อโรคที่กำลังจะมา ล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ สังเกตดูสิเผ่าพันธุ์มนุษย์คนไหนประเทศไหนในทวีปไหนประชาชน ชนชาติไหนเนี่ย ที่อ้างว่า เขามีประชาธิปไตย แล้วประเทศที่อ้างว่ามีประชาธิปไตยมากๆนั่นแหละ ชอบทำอะไรตามใจชอบ ขาดการ อดกลั้นอดทน เอะอะก็โวยวายบอกว่า ใครจะมาห้ามไม่ให้ ทำโน่นไม่ให้ทำนี่เนี่ยไม่ได้เขาบอกว่าเป็นการไปละเมิดสิทธิของพวกเขา เพราะฉะนั้นคนที่อ้างเรื่องของสิทธิมากๆเนี่ยคนพวกนี้แหละ จะเป็นพวกที่อาจจะกล่าวได้ว่า จะดับไปจากโลกก่อนเพื่อน <laughs> เห็นไหมล่ะว่ามนุษย์จะ รอดอยู่ได้เพียง3ร่มต้นโพ3ต้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น คนที่อ้างสิทธิมนุษยชนเนี่ยคือคนพวกที่ขาดความอดกลั้นอดทนเขาให้ใส่หน้ากากก็ไม่อยากใส่บอกว่าละเมิดสิทธิของพวกเขา นะเขาให้ยืนห่างกันหน่อยก็ไม่ได้บอกว่าละเมิดสิทธิ นะเขาบอกให้ล้างมือก็ไม่อยากล้าง เนี่ยพวกที่อ้างสิทธิ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ จึงยากที่จะรอด จากไฟบรรลัยกัลป์ซึ่งกำลังไหม้โลกอยู่ ซึ่งก็คือไวรัสโควิด -19 นั่นเอง นี่ครับ พอไวรัสโควิด -19 เนี่ย มันจะ กลายพันธุ์ที่นี่ พอมันกลายพันธุ์ปุ๊บ นั่นหมายความว่าไฟบรรลัยกัลป์จากไวรัสโควิด -19 มันจะแปรพันธุ์เป็นรูปใหม่ ตามคำโบราณในคัมภีร์บอกว่าไฟไหม้โลกเสร็จแล้วน้ำจะท่วมโลกอีก ไอ้จากไฟกลายเป็นน้ำนั่นก็หมายความว่า ไวรัสโควิด -19 มันกลายพันธุ์ ไวรัสโควิด -19 มันกลายพันธุ์ มันเลยกลายเป็นน้ำท่วมโลกอีกนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะรอดได้เนี่ยก็คือคนที่ ไปอาศัยใต้ต้นโพต้นโพที่ว่านั้นนั่นก็หมายความว่า เป็นคนที่มี สติ อดกลั้นอดทน เหมือนที่พูดตอนต้นบอกว่าอยู่บ้านสังเกตการประสานใจใส่หน้ากากปากพูดอยู่ห่างกันสิ่งสำคัญหมั่นล้างมือ อันนี้แหละจะเป็นต้นโพจะเป็นร่มโพร่มไทรที่จะให้คนเนี่ยรอดได้ เพราะฉะนั้นคนไหนจะรอดได้ จะต้องเข้ามาอาศัยอยู่ใต้ต้นโพเนี่ยนะต้นเงาต้นโพเนี่ยนั่นหมายถึงว่า อยู่บ้านสังเกตการเนี่ยหมายความว่าให้กักตัวเองแล้วให้ระวังตัวเองให้ดู ให้ดูว่ามันมีอาการอะไรบ้างผิดสังเกตหรือไม่สุขภาพร่างกายเป็นยังไง ผู้คน เขาเป็นยังไงกันบ้างข้างนอกข้างในติดตามข่าวการเคลื่อนไหวของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยอยู่ทุกวันเพื่อจะให้รู้ นะแต่ละจังหวัดก็จะรายงานข่าวอย่างนี้อยู่ทุกวันนั่นแหละว่าวันนี้มีใครติดเชื้อบ้างคนนี้ติดเชื้อบ้างมี ประวัติการไปไหนบ้างเขาจะรายงานมาทุกวันเพราะนั้นคนที่อยู่ที่บ้านก็ต้องติดตามข่าวด้วย นะว่าคนที่เขาติดเชื้อเขาไปตรงไหนบ้าง ต้องระวังด้วยเราต้องดูเหตุการณ์อย่างนี้อยู่ทุกวี่ทุกวันเรียกว่า ดูอยู่ติดตามอยู่อย่างไม่กระพริบตาว่ากันเถอะ เนี่ยก็เรียกว่าอยู่บ้านสังเกตการนะครับนะก็อยากจะเรียนฝากไปอีกว่าคนที่มาจากจังหวัดเสี่ยงเนี่ย จะต้องกักตัวเองนะใครมาจากจังหวัดไหนจุดไหนที่เป็นตัวเสี่ยง นะอยู่ว่าไป ใกล้ชิดสัมผัสคนติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย จะต้องรีบ รายงานต่อเจ้าหน้าที่ นะอาจจะ ถึงขั้นไปตรวจดูว่าตัวเองมีเชื้อหรือไม่อะไรพวกนี้นะ อย่าประมาท นะประมาทไม่ได้นะข้อสำคัญตามบทที่บอกนี่แหละ นะต้องสังเกตดูให้ดีๆ นะครับ อยากจะฝากท่านที่มาจากที่เสี่ยง ท่านไปโน่นไปนี่เนี่ยเท่ากับท่าน ประมาทนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเชื้อมาจากที่เสี่ยงแล้วท่านมีเชื้อท่านไปหาญาติหาพ่อหาแม่หาตาหายายหาปู่หาย่าบังเอิญ ตัวท่านมีเชื้อแล้วท่านจะเอาเชื้อไป ขยายไป แพร่ให้กับคนอื่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบาป บาปอันนี้เรียกว่าบาปบริสุทธิ์เพราะว่าบาปเกิดจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจนะเพราะนั้นบาปบริสุทธิ์ค่อนข้างเยอะทีเดียวยุคนี้สมัยนี้ทุกวันนี้ นะเห็นว่าใครต่อใครมาจากที่เสี่ยงแล้ว ไม่กักตัว ไปโน่นไปนี่ไปสังสรรค์ตรงนี้แล้วเอาเชื้อโรคไปแพร่กระจายไปเนี่ย โดยไม่รู้ตัวเนี่ยนี่แหละคือบาปบริสุทธิ์เพราะนั้นอยากจะให้ระมัดระวังนะใครมาจากที่เสี่ยงต้องกักตัวเอง นะครับเรียกว่าอยู่บ้านสังเกตการ ไอ้ใส่หน้ากากเนี่ยต้องใส่ทุกวัน นะออกจากบ้านต้องใส่ทันทีเลยนะครับอย่าเผลอเลยอย่าประมาทนะครับนี่มีบางจังหวัดเขาประกาศแล้วตอนนี้ใครไม่สวมหน้ากาก มีความผิดด้วย นะครับอาจจะถูกตำรวจจับตัวไป ดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องหน้ากากเนี่ยก็ให้ถือซะว่า เป็น ผ้ายันก็แล้วกัน <laughs> ให้ถือว่าเป็นผ้ายันกันผี ผีก็คือผีโควิด-19นั่นแหละคือผีร้ายเพราะฉะนั้นสวมหน้ากาก ก็จะเป็นผ้ายัน กันได้พอสมควรแหละเพราะนั้นก็อย่าลืมนะ ปากพูดอยู่ห่างกันเอาไว้อย่าใกล้ชิดกันเกินไปนักนะเมตรครึ่ง2 เมตรขึ้นไปนั่นแหละจะดีนะครับ ที่สำคัญก็คือล้างมือ นะ จะเป็นน้ำสะอาดน้ำล้างด้วยสบู่หรือจะเป็นเจลล้างมืออะไรพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นน้ำมนต์ที่สามารถที่จะขจัดผีโควิด-19ได้เพราะนั้นการล้างมือก็ได้โปรดล้างบ่อยๆนะ อันนี้ เราก็จะรอดนะถ้าทำได้อย่างนี้เราก็จะรอดเรียกว่าเป็นบุคคลที่อยู่ใต้ต้นโพ ก็คือหลักธรรมะทางศาสนาจะช่วยได้จะต้องเอาอันนี้ไปใช้นะไอ้ต้นโพ3ต้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ตีความเป็นนัยยะอื่นได้อาจจะเป็นต้นโพ3ต้นอาจจะเป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญา นี้ก็ได้นะครับนี่เป็นการตีความนะคนที่ไป หลบใต้ต้นโพ3ต้นก็อาจจะเป็นคนที่มีศีลมีสมาธิแล้วก็มีสติปัญญา นี่แหละนี่คือเราตีความให้เป็นภาษาธรรมก็ อย่างนี้ก็สามารถที่จะ นำหลักเหล่านี้เอาไปใช้ปฏิบัติเพื่อจะทำให้เราเนี่ยรอด จาก โควิด-19ได้ <laughs> ผู้ชมนะนี่คือสารสวนชวนชิด ด้วยความเป็นห่วงเราต่างคนต่างห่วงกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามชมนี้ขอบคุณครับ